หากคุณต้องการให้ใครเอาอกเอาใจเรา แบบไม่หยุดไม่หย่อน คุณต้องทำให้สมองรู้สึกว่ามีความ trusting นะครับหรือว่าทำให้สมองของอีกฝ่ายรู้สึกว่ามีความไว้เนื้อเชื่อใจกับกับเรา คนเราจะเริ่มมีอีโก้หรือการเอาชนะกับคนที่ตนรู้สึกว่าเป็นพิษเป็นภัย หรือคนที่ตนเองไม่ไว้ใจ มันจะมีสามประโยคในการสร้างความไว้ใจ ให้กับสมองอีกฝ่าย แบบเนียนๆครับเช่น คุณรู้ไหมเนี่ยเวลาฉันอยู่กับคุณเนี่ยฉันรู้สึกว่าฉันเป็นตัวเองได้ดีที่สุด สองครับนะ คุณทำให้ฉันเชื่อในความรักอีกครั้ง สามครับคุณเป็นคนแรกเลยนะเนี่ยที่ทำให้ฉันรู้สึกจุดๆๆแบบนี้ ประโยคใดก็ตามแต่ที่บิ้วให้สมองอีกฝ่ายรู้สึกว่าเขามีส่วนช่วย ในตัวเราบางอย่าง สมองของอีกฝ่ายจะเกิดการชอบเราโดยอัตโนมัติ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนไล่ตามนะคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนคลั่งรักครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้แฟนไล่ตามนะครับจากราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับซึ่งคนคนหนึ่งจะไล่ตามคุณได้ไม่ใช่เพราะคุณบังคับครับแต่คุณกระตุ้นความอยากของเขาได้มากเพียงพอคนคนหนึ่งอยากวิ่งไล่ตามคุณไม่ใช่เพราะคุณพยายามตามจี้ตามจิกครับแต่เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือสิ่งที่เลอค่าที่สุดในชีวิตและไม่สามารถเอาคุณไปเทียบกับคนอื่นได้ครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมสรุปเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สนี้ครับโปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับครูคมให้โปรอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสิทธิพิเศษเฉพาะสามท่านแรกที่ capture คลิปนี้ส่งไปที่ ไลน์ แอดครับ